เนาะอีแม่
จักอยู่ไสก็มาข่อยถามข่าวก็บ่เห็น
สบายดีแม่เฒ่า
สบายดีไหมตู้
สบายดี อันเพิ่นชื่อหยัง
ซื้อแม่หมูเรีย
โอ้โดย อันเฮามาหาแม่เฒ่าทอง
ท้องใส่
อ้าวท้องเจ้าหั่นน่ะท้องแม่
แม่
มาแต่ง
โดย แม่นบ่แม่นแล้วบ่
มีซื้อพานนะว่ะเพิ่นว่า
พานน่ะน้องสาวของผู้ซื้อทองแม่นบ่
เออนั่นนะถาม
แม่นบ่
แต่ก็มีแต่แต่เนาะอีแต่เนาะ
อีแต่
เนาะ
อีแต่ลูกเรา
มึงแต่ง
แม่นแม่น
มาแต่งหังกะลูก
โอ้เด้อันนั้นอันเพิ่นเฮาน่ะมาหาคนซื้อทองซื้อทองนี่
ท้องหันตายแล้ว
โดย
เอื้อยข่อย
เออเอื้อย
โดยโดย
ตายอยู่สวรรค์
ผู้ทองมันเอื้อยไม่ตู้
เอื้อยมี
โดย
แม่
แสดงว่ามีอันน่ะน้องสาวซื้อพานแล้วก็ซื้อแม่
พานหันอยู่บ้านโน่นสะบัด
โอ้โดยโดยโอ้อันนั้นลูกของแม่เฒ่าทองแล้วมีอันผู้หญิงหันซื้อโมะเนาะ
ซื้อลูกแม่ทะทองหันเสาแกนผู้หนึ่ง
โดยแล้วก็
เสาแต่
สาวแต่โดยโดย
นี่แหละ
แต่อยู่บ้าน
แล้วก็ผู้ชายซื้อหยัง
ชื่อแต่งเนาะ
แต่ง
บ่แม่นซื้อวงบ่
แต่งกับ
เปลี่ยนชื่อ
เออเปลี่ยนซื้อบ่
บักเอียง
เออเออเออ
และอันผู้ลูกเพิ่นนี่นะที่ไปเมกา
บักโคก
แม่นไอ้บุญคง
เออ
เออ
ลูกกกเรา
ไปแต่ที่2 ปีแล้วว่ะ
บ่จักบ่สืบเอื้อยค่อยสืบจนตาย
เด้ นี่
ลูกเนาะนี่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิให้แม่เฒ่าเบิ่ง
ให้อันเด้
เดี๋ยวเด้อ
ไผนี่แม่นไผนี่
อันน่ะเฮาเป็นคนที่
อันนี้เป็นไกด์แบบว่าถามข่าวมาแต่ต่างประเทศ
นี่ตอนนี้ นี่ไอ้บุญคงนะ
มายาม
นี่บ่
นี่แม่นแม่นบ่อันนี้ตอนเพิ่นยังอยู่พี่
เออ เออแม่นน่ะ
เบิ่งในแม่
แม่นบ่
ลูกพ่อหัน
เออ
ตะกา
เด้
เบิ่งแม่อีแม่น่ะ
เด้ฮู้เพิ่นนะ
นี่
เออนี่ว่าหัวเพิ่นแต่น้อยวะเนี่ย
แม่น แต่ตอนอยู
แต่น้องแต่ซ้ำห่นึ่ง
อุดม
โอ้
เด้
แต่เพิ่น
เออแม่นแล้วเนาะ
บัดนี้เพิ่นได้ลูกได้เมีย
ออกจากบ้านนี่
เออ
ออกจากบ้านเพิ่นเหีย
ก็ให้เพิ่นเว้าตีนี่เราเป็นแม่
อันนั้นโทร
สาว
อ๋อ
ไปหาเราเบิ่งหั่น
เออค่ะก็ฮู้เดี๋ยวเบิ่งนี่
โอ้ย
โอ้ยดีใจนะ
ด่ะ โอ้ยแม่หมูเอ้ยจะว่านำมาแต่พวนนำ
เออ
แต่ว่าแม่
มาแต่เฮือนแต่พวน
แต่ว่าแม่ของไอ้
โอ้ย
ถามผู้เวียงว่าก็ชื่อว่าท้องคือกัน
บุญคงนี่เสียชีวิตแล้วเนาะ
อ่ะเสียแล้วเนาะ
ของบ่จ๊ะ
เสียแล้วเนาะเสียจักปีแล้ว
ท้องอันแม่อีมุ่นหังกะท้อง
เออเขาว่าเขาว่าจักบัดว่าทางว่า
บัดนี้อยู่
อืม
ผ่านซื้อแต่
สหรัฐหันแม่นเบาเกะ
เออมันว่าแม่นนี่ดิ
ยังบ่รับ
กลางคืนเขานั่น
สงสัยยังคาอัดวิดีโอ
ให้ข้ากลางคืนเขาเนาะในสวน
นี่เอาเบอร์ให้แม่ใหญ่นี่แล้วพ่อเลยเว้าน้ำดุน้ำล้านเนาะอีแม่
จักอยู่ไสก็มาข่อยถามข่าวก็บ่เห็น
อยู่อเมริกา
เอออยู่เมกา
ว่า ตายแล้วพี่เฒ่าแต่งหันมาข้าวน่ะ
ยัง
บ่
บวชเป็นพระ
อืม
มาตัวข่อยตัวแล้วก็เมื่อมีเจาะ
โอ้เพิ่นอยู่ไสเหรอ
อืม
เพิ่นรถตำน่ะเมียส่งเพิ่นเข้าบวช
โอ้
บวชแล้วเพิ่นก็ลงมาเห็นบ่เพิ่นลงมา
อืม
อืมๆ
นอนเพิ่นก็นอนแต่วัดผู้
เออ
บัดเมื่อเพิ่นว่า อันแม่ตู้ให้เจ้าหัน เตรียมของไว้เด้อข่อยสิ
ครับแล้ววะ
ยัง
มาตั้งบุญหายอี
ใส่
สิใส่อัดวิดีโออยู่
แม่
วิดีโอบ่เจ้ากับฟ้าเฮ้ยแต่เราอัดไว้
อืม
เอามันต้องเป็นอันก่อนเด้ มาหูที่ล่างแล้วค่อยอัดก็บ่ได้ว่าบ่ได้
ไปตั้งแต่ข้าวอายุข่อย54 ปี
โอ
12 ปีเพิ่นเอาไปเพิ่นว่านี่
้ ตอนอายุ12ปีเพิ่นไปนะ
เดี๋ยวนี้ข่อยก็สิเข้า80แล้ว
โอ้ก็แม่แท้
อืม
อ๋อ
ก็ไปหลายปีละ
โดย
นี่แหละเราเป็นแม่เป็นเอื้อยของแม่เฒ่า
อ๋อ
เป็นน้องสาว
น้องชายข่อยเฒ่ากองเฒ่าวินอยู่อัตตปือไส้ดา
อืม โดย
อันข่อยเบิ่งเพื่อเพิ่นหันมีแต่ข่อยนี่ล่ะ
ไอทิพย์เพิ่นโทรมาไอทิพย์
เด้
เอ๊ะ
ฮัลโหล
Yeah.
Yeah, are you ready?
Yeah.
Yeah. <laughs> What would you like to see first?
เด้ว่า น้ำเรา
Who would you like to see first? <laughs> No, sorry.
My mom.
ใช่
Oh, mom is not here.
โอ้ยบ่เห็นคักดอกข่อย
เด้อเพิ่นยังบ่ทันได้อันนั้น
ใช่
กล้องอ้าย
Open your camera.
อ่า
นี่บ่
แม่นแม่นบ่
โอ้ยแม่น
แม่น
หลานข่อย
<laughs> เออปินใส่หน้าเจ้าของ
จักไปจังไดมาจังได
แม่
เพิ่นได้ลูกได้เต้าจักคน
เอาหมวกออกแน่ว่าซั่นเอาหมวกออกแน่
เออ เอาหมวกออกแด่เพิ่นว่า
มา
เอาหมวกออกคนเฒ่าจึงจื้อ
เอา โอ้ยเอาออกแน่หมวกหันผลห้ำบ่
เอาไว้ที่
เออ
ฮะ
อ๋อเทหัว
เออแท้
โอ้ย
เออ
หัวหั่นเด้
จะไปจังไหนมาจังไหนจังบ่พ่อหน้าพ่อตา
เออ
เออ
เจ้าก็ให้แม่พ่อแน่ตีคือเห็นแน่ตี
หาแม่น่ะติ เออ
โอ้ยดีใจนำเนาะ
คอยก็คืดฮอดคืด
อืม
ดีใจแล้วคนเดินที่
ถึง
เออ
แล้วแด้มึงที่ใกล้มาใกล้เขามา
แม่เจ้าหันเสียโตแล้ว
เพราะพวกเขายังบ่คิดว่าสิมาฮอดบ้านคุณนำคุณ
อ่า อ่า
ยังแต่น้อง
ถามมาถามมาพวกเขามาฮอดเมื่อวานนี้ฮอดปักเซเมื่อวานนี้ว่าสิมา
อืม
โอ
เมื่อวานแล้วโอ้เมื่อยเลย
้
เมื่อยเนาะมาละพักเนาะ
นอนก่อน
มายามแน่ตีมายามแน่ตี
แม่ก็เฒ่าแล้วก็บอกติ
เมื่อบ่ได้ที่โควิดเขาก็ได้
อ้าว
ปีหน้าพุ่นแหละ
เขาก็อยากมาที่นา
พี่นา
ไผก็อยากมากันแหละ
พุ่นนะ ไผก็อยากมา
ปีหน้าเบาบ่ได้เด้อเว้ยหาแม่บ่มี อยู่
เพิ่นบ่ทันได้ยิน
อ้าว บ่ได้ยิน
อันแม่อ้ายหันอันเพิ่นบ่ได้อยู่แล้ว ว่าซั่น
อ้าว
ก็เสียแล้ว
เพิ่นเสียแล้ว
เสียโตแล้วเสียโตอยู่สวรรค์น้ำ
เพิ่นเสียแล้ว เพิ่นเสียชีวิตแล้ว
น้องสาวเจ้า
แม่น อืม
โอ้ย
อันเพิ่นเสียแหละอ้าย
What?
โดยยังเหลือแต่อัน
น้าสาว
ยังเหลือแต่น้อง
น้องสาว
ไม่เดียนว่าสิ
เจ้า
เออ
ซื้อเดียนว่าสิ
อันผู้นี้
บอกเด้
คอยหันรู้จักบ่เจ้าจื้อบ่ซื้อเรียน
ชื่อบ่
สาวเรียน
บ่
หือ
เรียน
เออปินใส่
เออนั่นด่ะ
<laughs> กระจือ
จื้อละบ่ฮะ
เออ
เอา
เออไม่เท่าตังนั่นนี่
จื้อแล้ว จื้อแล้วก็มาแน่ที่พ่วมอยู่เป็นคนนี่
อืม
ได้ 80ปลายแล้วแม่เฒ่าว่าซั่น
<laughs> ผู้แรก พี่นาเพิ่นมาเดี๋ยวนี้โควิดมาบ่ได้
โอ้
โควิด
โดย
เจ้าเช้าผานเจ้าอยู่ว่าโนนสัมพันธ์นำผัวเพิ่น
อยู่บ้านโนนสัมพันธ์
มาโนนสัมพันธ์แคมทางรถใหญ่พุ่น
แล้วอยู่กับลูกสาวลูกเคย
โอ้แสดงว่าเราผ่านมาแล้วแม่นบ่
อืม
เออ
เอออยู่ทิศบางเตานั่นดิ
เออเฮากลายมาแล้ว
อืม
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 บ้านเก่า
โอ้ยเฮ้อจนบาดาลเฒ่ากูก็ได้
เอ้า
อืม
<laughs> เฒ่าแล้ว
โอ้แม่เราเสียแล้วเนาะ
เป็นแม่ของเขาสิ
แม่นแหละแม่นแหละ
เมื่อสามเถื่อเป็นหยังจะบ่มาหอดยากคันจะมา
อืมเออแม่นแล้วเนาะ
อ๋อบ่จื้อบ้านเจ้าว่าถาม จะมาหอดใส่มาหอดใส่
โอ้เออๆเพิ่นบอกว่าตะกี้น่ะเคยมาหาแล้ว แล้วมีคนตั๋วเอาเงินอันพามาสินะแล้วบ่ได้มาเห็นนะเขาคิดตั๋ว้เอาเงินเด้
โอ โอ้โอ้โอ้
อืม
แม่น I say that you somebody would like you to find your mom before so that you cannot come here.
มาหัวแต่ว่าบ่มี
อืม
มันบ่น่ะบ่เห็นคัก
โธ่
โอ้
เอาไปก็บ่จักแล้วยายบ่จัก
ค่าจ้าง เออบ่อันบ่เพิ่นน่ะไปจ้างคนให้ตามหาแม่นี่นะและทีนี้หั้นเขาละตั๋วเอาเงินเพิ่นน่ะ
เออตามหาแม่หั่นน่ะเลยแล้วตัวไปเลย
สาวไป
นะ
มีแต่ว่าบ่มีมีแต่บ่ยะ
ขอพาแม่เจ้า
2,000 ปลายเหรียญติ
ไปถามข่าวจนฮอด
สาวปลายสาวปลายเรียนสาวปลายพัน
บ้านนั้นบ้านลานใหม่
สร้างตัวเนาะ
จ้ะ
20,000ปลายเนาะ
มาหลายเทื่อได้เนี่ย
คือเฮานี่แบบบ่ได้เดินเฮามาแบบ
บ่เห็น
อืมนี่เราเข้า
นั้นเลย
บ่เห็นกลับมาเราเลยป่วย
บ่ตัวเขาเจ้าพามาเนี่ย
นี่ใครได้มาเจอเขาได้นี่
บ่
แล้ว
มาบุญได้
ป่วยเถอะเลยเสียตัว
เจ้าอยู่บ้านนั่นน่ะ
คอยอยู่ปากเซ่ยักแปด
น้าบ่าวเจ้าเอาไปป่วย
แต่เฮา
นี่
อยู่อัตตปือ
หันลัดเฮาเห็นรถเราแล้วเฮาลัด
ลาดรถวะ
ป่วยว่านั่นแล้วก็
ลัดแล้วเฮาก็มาเลย
เขามาแต่เวียงนี่หน่อย
พ่อเจ้าขอมาอยู่สวรรค์
ใครจะว่าเฮามาปักเซเฮาเจอแต่คนแบบ
เอาหมอนที่หน้าฮะเอาหมอนมูล
มาฮอดหันแล้วก็เสียโต
เอออุ้ยได้บ่หั่นเออ
แล้วเสียโตเด้อเด้ยังแต่น้อง
ตั้ง อีกน้องตั้งอีกตั้งให้ซื้อเท่าแม่หั่น
อีเต้อีเอ็นว่า
น้องหันยังอีแกนกับอีแต่
เอาอันมอนให้
เอาหมอนมาแล้วล่ะ
มาไม่ไงน่ะ
ยังอยู่
เอามาหมอนโทรศัพท์
โอ้
เออพอกันนี่
โอ้ยดีใจนำเราเนาะบ่เห็นแม่เราก็ได้
หา
บ่เห็นแม่กันเนาะ
บ่เห็นแม่
บักอันนั่นบ่เห็นมันมาตั้งแต่
โอ้ยก็สิเมื่อแล้วเด้อ
5-6 ปีขึ้นหลังพุ่น
เออเขามาขอบใจหลาย
ขอบใจหลายๆเด้อ
คันเขามานี่โอ้ยฉันมาสิมากิน
มัน
เออหั่นล่ะ
นี่แหละ หากมันค่ายพวกนี้พวกอันพญะนี่
มาแล้วบ่เห็นบาดนี่
อืม
บางโดดโดนส้นเพิ่นหัน
ผมมาขอบใจหลาย
อืม
ข่อยบ่เห็น
เมื่อรอ
ฮัลโหล
จนเราเสียขาได้
5680
เสียโตละขาเพิ่น
8364
อยู่พุ่นแล้วเมืองไทย
นั่นแหละ
อืม
เพิ่นอยู่เมืองไทย
200กว่าล้าน
แต่อีตนแล้วเนาะ
บัดเพิ่นโดนรถหันเสียขาหันผู้ดีเมีย
เออ
ส่งเขาบวช
อันพี่น้องเราอยู่ในนี้ก็
แสดงว่าบุญเขาก็บุญเราก็ยังติดต่อกันอยู่เนาะ
เจ้าฮู้จักบ่พวกอันเบ้าแก้ว
เจ้าก็ยังติดต่อกับพวกเขา
<laughs> ได้บุญแล้วกัน
ได้บุญนำกัน
เบ้าแก้วเบ้าหนูรำฮู้จักบ่โอ้หนูแดง
ลูกหลานเพิ่นบ่ได้อยู่หรือว่าเอื้อยน้องเพิ่นนี่นะ
อืม
อันแม่เฒ่าแม่เฒ่า
ไม่เท้าไม่เท้าย่างเลยแล้วเราวันนี้
ผู้ใดผู้นั้นบ่
เพิ่นเมื่อแล้ว
เฮ็ดซะน่าจะมา
เออเออลืมมาถามเพิ่น
แม่นอยู่เจ้าไปแต่อายุ12 ปี
อืม
เจ้าไป
เว้าภาษาอังกฤษก็ได้ที่ไปให้
เราบอกว่ายังไง
โอ้
6 ปีเจ้าออกจาก
อ๋อ six
ห้องให้
seven years old 6 7 years old 6 หา
12 ปี
7 ปี
12 ปีแหละเจ้าไปเลย ผู้ดี14 ปีแม่เจ้าไปนำ
เอ้าเป็นหยังคือเอาไปทิ่ม
ทิมแบบว่าพ่อแม่ทุกข์แบบว่าแตกเสือแตก
หามันบ่เห็น
อ๋อ
เสืออะไรไปป้าไปว่างไว้หั่นนะเข้าใจบ่นะ
บ่เห็นแล้วก็กลับมาแล้วก็ป่วย
อ๋อ
คนนั่นน่ะตะกี้นั่นน่ะ
นำหาบุญในฮอดวัน
ไปป้าอยู่วัดเรื่องเถื่อ
เมืองไทยบ้านลานบ้านน้องสองห้องคุณ
อืม
อันนี้เราว่า บ้านละมึงน้าคนตะ
คอยพาไป มากลับมาแล้วรถป่วย
อ้าวคนตะกี้อะไรได้กบแตกเสือแตกเสือไป
เออ
โอ้แต่พุ่นบ่ป่วยแต่พุ่น
เสื่องลูกไว้หั่นน่ะ แล้วก็ปบ
บ่เฮอบ่
ไปแต่พูน
หนี้ไผหนี้มันนั่นเถื่อฮะ
ป่วยแล้วเราก็เลยว่า
แตกปืนเนาะว่ามันสิหลีกได้บ่ปืน
น้องก็เอาไปปัวอยู่อัตตปือ ปัวแล้วว่านี่เราไข้แน่เรา
ชีวิต
ก็เลยอยู่หันบัดจนว่า
แล้วก็บุญมีเนาะไปอยู่พุ่นเนาะ
เราล้ม
ให้ที่แม่ถิ่มเราแบบว่า
เราล้มอีก
อืม
พี่อ้ายเลยขอมาอยู่สวรรค์
ข่อยก็ไปทางหนึ่งอยากไปทางหนึ่งนะแตกเซิร์กแต่กี้
มาเสียโตอยู่หัน
แยกกันไปเนาะ
แยกกันไปคนตะกี้อันนี้
เสียโตน้ำอีแกน
ผู้ได้ฉลาดก็ไปพุ่น
อีแกนอีแกนหันยังอยู่ หักได้สามผัวแล้ว
มาสากแป๊บก่อน
บ่โอ้แล้วน้องเจ้าได้สามผัวแล้วดิ
อืม
สมบอก
นี่ก็
เฮาอีกคนเดียวก็ยังหาบ่ได้เลย
ผู้หนึ่งผู้โคกมันหันอยู่กับบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้พอแล้วนี่ยังบ่
ยัง
ยังอยู่
เอ้าพออ้ายยังอยู่ได้
พอยังอยู่
สมอ
พอหันยังหักเอาเมียใหม่แล้ว
เออพออ้ายก็ยังมีชีวิตอยู่ได้
อย่าให้เราเจอพ่อนะคำว่านี้
เออ อยู่ไสล่ะอยู่ไสเกาะ
อยู่บ้านอาจารย์ฝากสวรรค์ไป
โอ้บ้านสาวพร
อู้ เอ้าน้าจารย์วะ
เออ
เอาจดต่อ
จดอีกจดมาท่าหาพ่อแล้วผลแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไสเกาะ เดี๋ยวเดี๋ยว น้าจารย์โอ้ยเสียไปทางไหนนะ
บ้านจานบ้านจาน
บ้านจานเนาะ
อยู่ไสเกาะ
พอกา
พอกล้าเนาะ
โอ้ยขันจะไปพ่ออัน อีแกนหันมันบอกเด้อไอ้บ้าน
หน้าจานหรือบ้านจาน
บ้านจาน
มันจาน มันจาน มันก็สิตามหาของเขาอยู่ไกลเด้
บ้าน บ้านจาน
ก็หาแกนพะโลซั่น
ไปหาอีแกนหัน
หาแกนโล
บ้านจานสะหวันนะเขต
ใจอยู่ไสจะมาบุญเพิ่งกันเนาะ
Yes, สะหวันนะเขต is close to my area แต่ว่าไอ้ก็ยังบ่เคยไป ทิพย์ยังบ่เคยไป แต่ว่าสิใกล้อยู่หน้าจานโมเมนต์บาทเดียวก็สาวพรอัน
มันจาน
อันนั้นบ่
บ้านจานบ้าน
เอ้าสาวพรหั่นตัว นอนกอดกกเป่าหั่นตัว
โอ้เออเออเอออีนั้นดัง
ซะบอก นางกอดกกเป่าเงาคือคนเป็นบ้าเด้
เอาอัน
มันต้องเพชรเลย
เพื่อนเพิ่นหัน
เอออยู่หันแต่บ่ฮู้
มีน้อง สามปู่คอง
เออ
ได้
เพิ่นชื่อพ่อกา
เออ
กา
อันเมียใหม่ชื่อหยัง
จาก ก็คือว่าจังได
มีลายกาอีกแล้วอูตอนนั้นนะ
เอาแต่ซื้อแล้วก็ได้เอา
บ่ว่าเมียเก่าที่ไม่ทองบ่
เออเนาะ
คนบ้านจ้าน
เออ
เมียเก่าหัน
ไปแล้วไปผิดกัน
สิเราตายแล้ว
ไปก่อคดีใหม่วะ
เออหยัง
เจอ
เด้อนาดะบ่เบิ่งเอาเด้อเบิ่งหน้า
สาว
แล้ว80ปลายแล้วบ่คะบอกว่า
เราสิให้ เออแม่เพิ่นไปละ
บ่อยู่แล้วเพิ่นเบื่อแล้วเพิ่นไปนำลูกบ่เห็น นำลูกบ่เห็นน่ะเบื่อ
อืม
เบื่อแล้วก็ไป เอา
เอาไปหลีที่ปลอดภัย
บ่มีเขาเลี้ยงบ่มีเขาเลี้ยง
เอาไปรีปลอดภัยเด้
ไปอยู่นำยามพ่อเฒ่าเด้พ่อเฒ่าอ้ายของพ่อ
เราเหลือใจ
ก็เอาไปไว้พูน เออ ไปวัดวัดข่อยก็บ่ฮู้นำเจ้า ฮู้ตั้งแต่ว่าเจ้าออกจากวัด เจ้าเอาเพิ่นเอาเจ้าไปวัดข่อยก็บ่ฮู้
ตาตกแล้ว
เราเหลือใจ
แล้วก็
ข่อยบ่จัก
ใช้นางมาแล้วบ่ล่ะ
อันนี้ล่างบาน ล่างบานเป็นต้นกล้วยโอ้ลายเลย
จักอยู่
นี่กล้วยกินได้บ่ ได้อยู่โอ้
เดี๋ยวเจ้าบอกจังไง
บ่จักเว้าดอกบ่จักเว้า เว้าบ่เป็น
ว่าสิบ่จักเว้าเลยแนมเฮ็ดหน้ากันติเนาะ
เอ้าคือว่าลีนาอยู่ เขิน เอ้าเป็นหยังคือว่าเขิน อันนี้กินได้บ่มะกล้วยนี่
เจ้าออกจากบ้าน
กินไม่เขาเป็นหยังหรอกเขากินหรอก
กูละปาก
แม่นบ่ล่ะ
บ่ค่อยจะหลวงแล้วทุกคน
บ่ทันเกิดอีนี่มันเกิดแต่อีแหล่
ก็คือตามข้อมูลที่ได้มาก็คือแม่ของอ้ายบุญคงสื่อแม่ทองเนาะอยู่บ้านกุดน้ำขุน เมืองโพนทองแขวงจำปาสักแล้วก็มีพี่น้องนำกันก็คือมี เอื้อยหั้นนะที่เพิ่นจื่อได้เนาะเพิ่นก็บ่จื่อว่ามีเอื้อยน้องจักคนแต่เพิ่นจื่อ3แล้วก็ข้อมูลนี่ก็ให้คนอื่นเขียนให้เนาะก็คือมีเอื้อยโมเนาะแล้วก็ผู้ชายลงมาหั้นชื่อวงเนาะแล้วก็คนต่อมาชื่อแต้หรือว่าเอื้อยแต้เนาะซึ่งมีน้องสาวแม่ก็คือชื่อพานเนาะแล้วก็อันน่ะชื่อของเพิ่นแท้นี่คือชื่อบุญคงเนาะซึ่งเพิ่นก็จากบ้านแต่ยังน้อยๆเนาะแล้วก็เขียนภาษาลาวยังบ่ได้เนาะแล้วก็ข้อมูลนี้ก็ถามคนอื่นเท่าจำได้แล้วให้คนอื่นเขียนเป็นภาษาลาวให้เนาะให้หมู่คนลาวเขียนให้ทิพย์ซึ่งก็ได้ตามหาแล้วก็เลยได้เจอก็คือได้เจอน้องแม่หรือว่าเอื้อยแม่เนี่ยเพิ่น <laughs> ชื่อบัวเลียนเนาะหรือว่าแม่เฒ่าบัวเลียนแล้วก็เจออันลูกหลานเพิ่นแต่ว่าบ่เจอแม่หั้นแม่เพิ่นได้เสียชีวิตแล้วเนาะส่วนน้องพี่น้องของเพิ่นก็คือแยกย้ายกันอยู่คนละบ่อนคนหนึ่งก็อยู่ไทยคนหนึ่งก็อยู่สวรรค์อีกคนหนึ่งก็อยู่เมืองโขงอยู่แถวปากเซนี่เนาะแล้วก็ส่วนพ่อหั้นก็คืออยู่สะหวันนะเขตเนาะอยู่อีกบ่อนหนึ่งแต่ว่าพ่อแม่เพิ่นได้เลิกกันตั้งแต่ตอนยังน้อยๆแล้วอันนี้ก็เพื่อเป็นการที่แบบชดเชยเนาะบ่แม่นชดเชยบ่รู้ว่าเอิ้นจั่งใดที่แบบเพิ่นสูญเสียแม่ไปเนาะทิพย์ก็เลยสิช่วยตามหาเอื้อยหรือว่าน้องสาวของเพิ่นบ่รู้ว่าเอื้อยเนาะชื่อแต้เนาะที่อยู่เมืองโขงเนาะแต่ว่าก็สิซอกหาภายในหลังจาก2วันเนาะและทิพย์สิไปซอกหากับนางอู่ตืมเพื่อให้เพิ่นได้ติดต่ออิหยังก็ได้เพราะว่าไปหามื้อวานมื้อก่อนนี่ก็บ่เห็นพี่เห็นน้องเพิ่นจักคนเนาะก็เลยแบบรู้สึกแบบครอบครัวเพิ่นแตกแยกอยู่คนละมุมละแจ้ก็เลยว่าอยากช่วยเพิ่นเนาะก็ต้องลุ้นตอนต่อไปเนาะพี่น้องนี่เนาะทุกคนอันนี้ก็สำเร็จและภารกิจการตามหาญาติให้พี่น้องทางเมกาเนาะให้ไอ้บี้อยู่ทางเมกาเพิ่นจากบ้านจากเมืองมาตั้งแต่ตอนอายุ12แต่สมัยสงครามเนาะแม่เอาไปถิ่มเพื่ออันแตกเซ็กแตกเสื้อบ่ได้ว่าเอาไปถิ่มปล่อยอิหยังหมายถึงว่าเอาลูกไปหลีไว้อะนะแล้วบัดกลับไปหาแล้วบ่เห็นแล้วเพิ่นก็เลยแบบผาดลงกันอะนะแล้วก็หากันบ่เห็นแล้วแม่ก็ป่วยแม่ก็เสียใจแล้วแม่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาเนาะซึ่งอันนี้ก็มาเจอก็พอดีเป็นน้องสาวของแม่เพิ่นตอนนี้กำลังให้เด็กน้อยไปตามอัน
ยัง
พี่น้องของอันไอ้บีมาเนาะเพราะว่าเพิ่นอยู่บ้านใกล้ๆนี่
หน้าเจ้าผู้เดียวนี่
อันนี้ก็แม่นเฮือนของอัน
อยู่ว่าน
น้าสาวเพิ่นน้าสาวอันท่านไอ้บ่แม่นน้าสาวอัน
บ่มีไผ
น้าสาวหยังเนาะเพิ่นน้าสาวหยังก็เอ้ยลืมเลย
ยังเอื้อกอง
เพิ่นน้าสาวหยังก็
น้าสาวเรียน
เอ้ยน้าสาวเรียนเนาะเพิ่นน้าสาวเรียนนี่เพิ่นเฮ็ดหน่อไม้หยังไว้
เอื้อกองหันยัง ไอ้คูนหันตายแล้ว
นี่ก็เป็นหมู่บ้านบ่อนอยู่เนาะนี่ก็คือสำเร็จแล้วเนาะภารกิจการตามหาญาติ
40ปลายซ้ำกันกับ
ก็ถ้าท่านใดที่แบบต้องการตามหาญาติหรือว่าอยากให้ทิพย์ช่วยถ้าช่วยได้ก็ช่วยเนาะทุกคนคืออันนี้ก็คือเป็นภารกิจที่แบบก็ล่มกันไว้กับอ้ายเพิ่นตั้งแต่ตอนทิพย์บ่ทันได้ขึ้นไปลองซานพู้นแหละ
น้องชายเจ้าผู้อยู่วังเต่า สมักหนา เจ้าสิบ่จักเขาหรอกแหละวักนาก็อยู่วังเต่าวักมาอยู่บ้าน
ก็ล่มอันนั้น นัดกับเพิ่นไว้ว่า
อีบัวอยู่นาแก้ว
ไปหลงซานแล้วสิมาตามหานี่เนาะ แล้วก็ได้มาแล้วในตอนนี้ตามคำสัญญาที่ให้ไว้กับอ้ายเพิ่น
40 ปลาย
ก็
จังว่า
ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ทิพย์เฮ็ดคลิปดีๆต่อไปเนาะ
ไป บ่จื้อแล้วลูกแต่กี้แม่จื้อข่าว
ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ตลอดมา ขอบคุณที่พี่น้องกดไลค์กดแชร์คลิป Thip channel แล้วก็
หลานบ่ได้อายุ
คอย ช่วยเหลือมาโดยตลอด ก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับตอนนี้ บ๊ายบาย
ตอนนี้เรากำลังขึ้นรถสิไปคิวรถเนาะเพื่ออันนั้น เพื่อสิขึ้นรถไปเซกองบ่ ไปคิวรถ
อันนี้อันน่ะเฮาให้400,000
ค่ารถ
ค่ารถ
ตื้มว่าน้อยหนึ่งตื้มที่ เอ้ยต้มแม่นะ บ่หมดมือ
นะ
เออ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจหลายบัดมาเถอะนาบางเทื่อแบบว่า
เออ